โลกพังทลาย เมื่อเขานั้นพูดลา
สวัสดีค่ะ knomjean กุลมาจาก kamikaze ค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นครั้งที่ สอง แล้วนะคะ ที่ waii มาร่วมงานกับ knomjean นะคะ เพลงแรกที่เคยร่วมงานกันก็จะเป็นเพลงรักสามเรานะคะ ที่มีเกวินนะคะ ทรี ทู วัน มา featuring ด้วยค่ะ และสำหรับเพลงนี้นะคะ knomjean ก็เลยชวน waii กลับมา featuring ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเพลงซิงเกิลพิเศษนะคะในอัลบั้ม Meaning ชื่อเพลงว่าพรุ่งนี้ยังมีเหมือนเดิม Tomorrow นั่นเองค่ะ
พรุ่งนี้ยังมีเหมือนเดิม พรุ่งนี้น้ำตาก็จางหาย
ค่ะสำหรับ waii นะคะก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมงานกับ knomjean อีกครั้งนะคะยังไงก็ต้องขอบคุณ knomjean ด้วยที่เอา waii มาร่วม featuring ค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าเป็นเพลงที่ waii ชอบมากๆค่ะสำหรับใครนะคะที่ sad อยู่ก็อย่าลืมฟังเพลงนี้แล้วก็ก้าวเดินต่อไปค่ะ
ก็แค่วันวันหนึ่งที่มันก็ต้องพ้นเลยไป
ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องของสไตล์เพลงด้วยเนอะที่มันเป็นความแตกต่างที่ลงตัวอย่าง knomjean เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ป๊อปร็อกนะคะแล้วก็ waii เนี่ยเป็น อาร์ แอนด์ บี นะคะแล้วก็มาหาจุดตรงกลางกันที่ทำให้มันกลมกล่อมที่สุดใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะก็สำหรับ waii ก็พยายามที่จะปรับการร้องให้เข้ากับสไตล์ของ knomjean มากที่สุดค่ะ ส่วนท่อน ad-lib อะไรอย่างเงี้ย waii ก็พยายามที่จะให้เป็นสไตล์ waii เป็นแนว อาร์ แอนด์ บี ค่ะ
อาร์ แอนด์ บี นะคะเออ
อาร์ แอนด์บี
พรุ่งนี้ยังมีเหมือนเดิม พรุ่งนี้น้ำตาก็จางหาย
เพื่อนๆอย่าลืมติดตาม Music Video เพลงนี้นะคะ เพลงพรุ่งนี้ยังมีเหมือนเดิมนะคะ หรือว่า Tomorrow นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็จะได้ชมนะคะ mv เพลงนี้นะคะ ที่เดียวที่แรกนะคะที่ You Channel ในวันที่ สี่ กรกฎาคมนั่นเองค่ะ ไงฝากไว้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ไม่ว่าคืนนี้มืดมนสักเท่าไหร่